สวัสดีค่ะ ชาวเนียนมานอรันริก ผู้ติดตามอภิญญา108ณช่องแห่งนี้ วันนี้เราจะมานำเสนอพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะคะ หรือที่กัมพูชาเรียกว่าบุญจรดพระนังคัลตามภาษาเขมร เกี่ยวกับพระราชพิธีนี้นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของวิถีเกษตรกรรมของชาวกัมพูชาแล้ว ในไทยเองเราก็มีพระราชพิธีนี้มายาวนานเช่นกัน และเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชพิธีดังกล่าว เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปด้วยกันนะคะ ในพระราชพิธีหรือบุญจรดนางคันของกัมพูชาเนี่ย มันจะมีสังเขปของพระราชพิธีดังนี้ค่ะ คือก่อนที่จะเกิดพระราชพิธีจรดพระนางคัน2วัน หรือวันขึ้น1ค่ำ2ค่ำ เดือนพิสาขะ หรือเดือน6นี่เองนะคะ ในพิสาขะก็คือเดือนพิสาขะวันเดือนพิสาขะคือกัมพูชาเนี่ยในเดือนพฤษภาคมของเขาเนี่ยเขาไม่มีคำว่าพฤษภาค่ะ จริงๆแล้วเขามีคำว่าอุสเพียนะคะ เดือนอุสเพีย แต่ว่าโดยทั่วไปตามปฏิทินของกัมพูชาแล้วจะเรียกเดือนอุสเพียหรือเดือน6ว่าเดือนพิสาขาค่ะ ในช่วงที่เกิดพิธีจรดพระนางคัน2วันเนี่ยคือวันขึ้น1ค่ำและ2ค่ำเนี่ยก็จะมีกำหนดให้พราหมณ์จำนวน5นายเป็นผู้เริ่มทำพิธีหรือเป็นเสมือนเทวดาในที่จะเข้าไปในประรำพิธี และประจำอยู่บริเวณเขตนาข้าวหรือเขตพระสแรหรือเขตพระนาข้าวนั่นเอง คือจะเรียกว่าเฝ้าอยู่บริเวณเขตพระสแรหรือบริเวณประรำพิธีที่ไปตั้งอยู่บริเวณที่กำหนดให้เป็นสแรนานั่นเองนะคะ ให้เฝ้าไปตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำ2ค่ำไปเรื่อยๆจนถึงวันขึ้น4ค่ำในเดือนเดียวกันคือเดือนพิสาขะนั่นเอง แล้วจึงให้มีการแห่มนตรีจรดพระนางคันหรือพราหมณ์นั่นแหละค่ะ คือมนตรีจรดพระนางคันนอกจากจะเป็นพราหมณ์แล้วหรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ หรืออาจจะเป็นคนของสำนักพระราชวังเนี่ย ซึ่งมาเป็นตัวแทนในพระองค์ จริงๆแล้วเนี่ยต่อมาในปัจจุบันเนี่ยมนตรีจรดพระนางคันของกัมพูชาเนี่ย คือต้องเล่าย้อนนิดนึงว่าเดิมทีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยในพิธีแบบจรดนางคันแรกนาขวัญเนี่ยก็จะมีขุนหมื่นมนตรีประจำกระทรวงเวียงวังคลังนาใช่ไหมคะ แล้วพญานาเนี่ย ซึ่งเป็นกระทรวงสำคัญ ก็น่าจะเป็นเสด็จเมียที่ว่า แต่ต่อมาเนี่ยกระทรวงเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบยุคเดิมดั้งเดิมสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชแล้ว บรรดาหมื่นขมนตรีต่างๆในกัมพูชาก็เป็นผู้นำรัฐบาลนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในยุคแรกๆของ การฟื้นฟูบุญจรดนังคัลแรกนาขวัญของกัมพูชาเนี่ย คือในราวทศวรรษที่ 1990 ก็จะมีบรรดา ผู้นำรัฐบาลทั้งฝ่ายของฟูซิมเปกและฝ่ายของพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP เนี่ย มานั่งเป็นเสด็จเมียกันผลัดเปลี่ยนกัน คือในยุคแรกๆเลยที่มีการรื้อฟื้นเนี่ย สมัยของรัชกาลพระบาทนโรดมสีหนุ พระองค์ก็ให้ บรรดา ราชนิกูล ของพระองค์ไม่ว่าจะเป็น สมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์และพระชายา นะคะ มาเป็นเสด็จเมียและแม่หัว แล้วต่อมาก็เป็นพระธิดาหรือพระเจ้าหลานเธออย่าง เจ้าหญิงรัตนาเทวี แล้วก็ พี่ชายของพระองค์ก็มาร่วมกันเป็นเสด็จเมีย แล้วก็แม่หัวแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใน เป็นคู่สมรสกันนะคะ ส่วนทางฝ่ายของพรรคประชาชนกัมพูชา ซึ่งก็มีทั้งสมเด็จเจียซิม และโลกจุมเตียวเจียซิม และต่อมาก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันเป็น มุขมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆในรัฐบาล ในส่วนของโควต้าพรรค ประชาชนกัมพูชา ซึ่งขณะนั้นเป็นรัฐบาลร่วมนะคะ แล้วก็ในแต่ละครั้งที่มีพระราชพิธีนี้จะเอิกกระเริกมาก เพราะจะมีประชาชนเข้าไปเบียดเสียดแย่งดู คือมันก็น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวเขมรเวลานั้น เพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ได้เคยเห็น บรรดา มุขมนตรีหรือว่าเจ้านายชั้นสูงในพระราชวัง มาทำพิธีแบบนี้ด้วยตนเอง รวมทั้งทูตานุทูตต่างๆที่จะมาร่วมเป็นสักขีพยาน บริเวณสถานที่ทำพระราชพิธีหรือก่อปรำขึ้นมาก็คือบริเวณที่เรียกว่าทุ่งพระเมรุเล็กๆ เดิมเรียกว่าศาลารจนา ในสมัยนั้นเนี่ยเวลามีพระราชพิธีแบบนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยฝูงชนที่พากันไปเฝ้าดู เพราะว่าอยากเห็นเสด็จหรือพระมหากษัตริย์มาทำพิธีด้วยตัวพระองค์เอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการรวมตัวของมุขมนตรีหรือผู้นำระดับสูงของประเทศ รวมทั้งทูตานุทูตที่จะมาแห่ฮ้อม ชมพระราชพิธีนี้ร่วมกัน ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าจะมีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังต่อไปค่ะ ทีนี้กลับมาเข้าสู่สังเขปพระราชพิธีของจรดพระนางคันกัมพูเชียกันอีกรอบนะคะ คือกล่าวว่าจะให้มีการแห่มนตรีจรดพระนางคันซึ่งเป็นตัวแทนในพระองค์รวมทั้งภรรยา ซึ่งมนตรีพระนางคันเนี่ยมีชื่อว่าเสด็จเมียนะคะ และภรรยาของ มนตรีหมื่นมนตรีผู้นั้นก็จะมี นามว่าแม่หัวนะคะ ทั้งสองคนนี้ก็จะเป็นตัวแทนของพระบรมราชวัง และในสมัยนั้นทั้ง เสด็จเมียและแม่หัวก็จะ ออกจากพระบรมราชวังไปยังเขตพระสแรก็คือพระสแรที่เขาทำขึ้นมาอาจจะอยู่ใน พระราชวังก็ได้นะคะ ทีนี้นอกจาก เสด็จเมียแม่หัวแล้วก็ยังมีพระโค หรือโคโอสุภเรียศเนี่ย ก็จะเข้ามาใน พิธีของพระสแรหรือว่าบริเวณเขตพระนาข้าวเนี่ยตั้งแต่เช้าตรู่ ราวเวลา 7:30 นนะคะ ที่จะเริ่มให้มีการลากคันไถ เวียนขวาหรือทิศนรดี เป็นจำนวน3รอบ จากนั้นก็จะปล่อยพระโคตัวแรกให้บริโภคอาหาร7ชนิด ซึ่งฟังดูก็เหมือนพิธีการจะเรียบง่ายอยู่ไม่น้อยนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย หลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปหรือปรับเปลี่ยนไปบ้างแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อเราได้เห็นพระราชพิธีจรดนางคันกัมพูชาในช่วง เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะได้เห็นในลักษณะแบบอย่างที่แตกต่างไปหรือว่ามีขั้นตอนมากมายที่เพิ่มขึ้นนะคะ คือมีความโอ่อ่ามีความ สมบูรณ์ในการสร้างพิธีกรรมแบบพราหมณ์มากขึ้น ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงพิธีกรรมดังกล่าวเนี่ยเราก็จะให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับ ขั้นตอนของการออกแบบลายกระบัดที่นำมาใช้ในพระราชพิธีหรือแม้แต่โรงมณฑลหรือมณฑปนะคะ ทีนี้ จะเป็นลำดับของคำอธิบายดังต่อไปนี้ เกี่ยวกับว่าด้วยโรงมณฑล หรือที่ จริงๆแล้วแอดเองไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นชอบเรียกว่ามณฑปนั้น ทางกัมพูชาเรียกว่ามณฑลนะคะ แล้วคำว่ามณฑลเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการ เรียกสำนักงานต่างๆทั่วไปของกัมพูชาเกือบทั้งหมดเลย โดยจะใช้คำว่ามัชมณฑลนะคะ มัชมณฑลก็แปลว่าศูนย์หรือ center หรือว่าสำนักงานต่างๆนั่นแหละค่ะ มณฑลที่กล่าวเกี่ยวกับ พระราชพิธีบุญพระจรดนางคันแรกนาของเขมรเนี่ยก็จะหมายถึงประลำโรงประลำพิธีนั่นเอง จะมีลักษณะการสร้างในแบบอาสม กล่าวคือมีทางกัมพูชาเรียกว่ามันจะคล้ายกับพระวิหารนะคะ หรือพระวิหารแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เรียกกันว่า โรงประลำในภาษาของไทยปัจจุบัน แต่ว่าเมื่อกัมพูชาเรียกว่าการสร้างมณฑลแบบพระวิหารเนี่ย ก็ดูไปแล้วก็อาจจะไม่ได้มีลักษณะสมบูรณ์แบบพระวิหารตามที่เป็นชื่อเรียกของตามแบบเขมรนะคะ แต่ก็สามารถที่จะกล่าวว่ามีลักษณะหลักๆที่จำลองมาหรือว่าพอจะมาอธิบายได้ดังนี้ก็คือนอกจากเป็นโรงมณฑลแล้วก็จะมีศาลาเทวดาหรือว่าเป็นร่มฉัตรหรือที่เรียกกันก็คือว่านอกคือในโรงมณฑลแล้วก็จะมีศาลาเทวดาแล้วก็มีพระโคโอสุภเรียตนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับโคซึ่งเป็นเขาทั้งสองที่จะต้องประดับเป็นผ้าคลุมลายดอกจันหรือลายอื่นๆ จะมีการแกะสลักลายกระบัดเป็นตระบกดอกบัวนกรหรือดอกบัวองกอนะคะ ตระบกดอกบัวใหญ่หรือว่าสิ่งที่เป็นใจกลางของเครื่องประดับโค ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีลายสลักดอกจันลายกระบัดพงไพรแล้วแต่ว่าณปีนั้นๆจะนำกระบัดลายใดมาใช้นะคะ แต่เท่าที่ดูปัจจุบันดิฉันกลับไม่พบลายดังกล่าวนะคะ หรือว่าเราอาจจะยังไม่เข้าไปสู่ในรายละเอียดตรงนั้นหรือว่ามีการบกพร่องในข้อมูลใดๆ แอดก็ต้องขอชาวเมียนมาโอรันริกให้อภัยด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเกี่ยวกับด้ามนางคันหรือว่าด้ามคันไถนั่นเองเกี่ยวกับด้ามคันไถเนี่ยก็จะมีการสลักลวดลายเรียกว่ากระบาลจันโตลนะคะ กระบาลจันโตลเนี่ยก็คือตรงหัวของคันไถนั่นแหละค่ะ กระบาลจันโทเนี่ยจะมีการสลักเป็นลายกระบัดรูปตรบกดอกบัวก็คือตรบกดอกบัวตรงๆเลยคือกระบัดดอกบัวนั่นแหละ แล้วก็เป็นลายดอกบัวเป็นลายนาคหรือกระบัดนาค แล้วก็ลายอื่นๆ เช่นกระบัดฟันจระเข้ อันนี้ก็ต้องไปศึกษานะคะ แล้วก็กระบัดลายใบข้าว อันนี้เราพอจะคุ้นๆนะคะ ทั้งหมดนี้อาจจะปักสลักไว้เป็นเครื่องคลุมด้ามหรือว่าพระนางคันคันไถด้วยหรือเปล่า หรือว่าแกะลงไปบนพระนางคันหรือคันไถเลยทีเดียว ในส่วนที่อธิบายนี้จะต่างจากคำว่าเยียมคันไถหรือ ด้ามคันไถนะคะ จริงๆแล้วทางกัมพูชาเรียกว่าเยียมนางคัล ซึ่งก็คือเป็นด้ามคันไถนั่นเอง ในลักษณะที่เกี่ยวกับด้ามนี้กล่าวว่าจะไม่มีการ
คือวันขึ้น1 ค่ำและ2 ค่ำเนี่ยก็จะมีกำหนดให้พราหมณ์จำนวน 5 นายเป็นผู้
แกะกระบัดลายไม้ แต่จะทาสีดำทั้งหมด และจะทาสีขาวไว้เล็กน้อยตรงโคนเหยี่ยมหรือว่าตรงโคนด้ามนะคะ
เริ่มทำพิธีหรือเป็นเสมือนเทวดา ในที่จะเข้าไปในประรำพิธี
หรือว่า
และประจำอยู่บริเวณ
ตรงคันจับที่กัมพูชาเรียกว่าดอง
เขตนาข้าว
ส่วนตรง
หรือเขตพระสแรหรือเขตพระนาข้าวนั่นเอง
ที่ฉลุลายทั้งหมดเนี่ย
คือจะเรียกว่าเฝ้าอยู่บริเวณเขตพระสแรหรือ
ก็ ใช้เป็นสีทอง หมายความว่าตรงไหนที่ฉลุลายก็จะแบบ
บริเวณประรำพิธีที่ไปตั้งอยู่บริ
ทาด้วยสีทอง ลำดับที่ 4 ก็จะกล่าวถึงพระพลเทพหรือ ที่ทางเขมรเรียกเสด็จเมีย แล้วก็พระแม่หัวหรือ นางเมียหัวนะคะ ทางกัมพูชาเรียกเช่นนั้น ก็คือว่าทั้งสององค์สองรูปเนี่ยจะเป็นตัวแทน ในพระราชพิธีที่ทางกัมพูชาเรียกกันทั่วไป ที่เดิมทีก็คือพระพลเทพนะคะ แต่ต่อมาที่เรียกว่าเสด็จเมียเนี่ยก็คืออาจจะเป็นการ เรียกเพื่อให้เกิดเชิงสัญลักษณ์ คำว่า เสด็จเมียก็คือพระทองนั่นเองนะคะ เมียแปลว่าทอง เสด็จก็คือเป็น เสด็จกษัตริย์หรือว่า ทีนี้คำว่า พระนางแม่หัวของหรือแม่หัวของขแมร์เนี่ย ก็มีข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่า ตรงกับคำว่าแม่หยัวในสมัยอโยธยา ที่ไทยเคยใช้นะคะ ในสมัยอโยธยาตอนกลางแม่หยัวหรือเปล่า อย่างไรก็ตามเนี่ยเกี่ยวกับชุดของแม่หัวแล้วก็เสด็จเมียเนี่ย จะสวมอย่างไรจะแต่งอย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ในแต่ละวัน ของปีนั้นๆที่การ จรดพระนางคันที่บุญจรดพระนางคันแรกนาเนี่ยจะไปตรงกับวันอะไร เพราะว่า ทางกัมพูชาเนี่ยเขาจะแต่งชุดตามสีเลยนะคะ เช่น วันอาทิตย์ก็จะเป็นสีแดง วันพฤหัสก็จะเป็น สีทองสว่าง วันอังคารชมพูหรือว่าเขมรเรียกสวายนะคะ จริงๆสวายก็น่าจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็วันศุกร์สีน้ำเงิน วันเสาร์สีดำหรือว่าม่วงแก่ เขมรเรียกมะปริงสุกนะคะ วันเสาร์นะคะ อันนี้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแต่งลมอหรือว่าแต่งขบวนพาเหรดประดับด้วยธงต่างๆนะคะ ธงเอกธงรอง และก็ธงชัย ซึ่งก็มีลักษณะคล้ายธงจระเข้ด้วย แล้วก็ มี สายลายกระบัดต่างๆ ตาม ที่จะประดับประดาทั้งเครื่องดนตรีกลองใหญ่กลองสมโภชหรือว่ากลองสมโพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตั้งแต่ธงแล้วก็ เครื่องทรงของที่จะนำไปประดับในเครื่องดนตรีปี่พาทย์ที่จะนำมา แสดงหรือว่านำมา ออกขบวนพาเหรดซึ่งเป็นยุคหลังเลยนะคะในยุคแรกที่มีการ ทำบุญจรดนางคันแรกนาในพนมเปญเนี่ยจะไม่มีเครื่องประดับหรือว่าการพาเหรดด้วย ลักษณะของการสมโภชต่างๆของขบวนต่างๆของเสด็จเมียแล้วก็ แม่นางหัว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ในพิธีบนแสรนั่นเลยจะแบบอาจจะหามคานหาม เสลี่ยงกันเข้ามานะคะทั้ง เสด็จเมียแล้วก็แม่นางหัว เนี่ย แต่ว่า กระนั้นเนี่ยบรรดาที่เขาเรียกว่า กองพาเหรดต่างๆซึ่งเริ่มจะมีขึ้นในยุคหลังแล้วก็ได้ไปจัดตั้งพิธี ประรำแล้วก็ ผืนแสรที่เตรียมการไว้เนี่ยตามเขตหรือว่าตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะได้เห็น พิธีการแห่ขบวน นะคะ ซึ่ง มันก็จะมีคำที่เรียกกันไปต่างๆนะคะ อย่างเช่นเรียนก็เพิ่งจะทราบว่าอย่างเช่นคำว่าสมโภชเนี่ยก็จะมีกลองประเภทสมโพหรือว่าสมโภชของเขมรด้วยนะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีกลองมือกลองแขกกลองสองหน้ากลองตุ และเครื่องดนตรีเขมรอื่นๆซึ่งจะเป็นลักษณะแบบมโหรีนะนอกจากนี้ก็ยังมีคำว่า พระแคร่ข้างที่ซึ่งดิฉันเองเข้าใจว่าเป็นเสลี่ยงนะคะแต่คำว่าแคร่เนี่ยเราเคยใช้ใช่ไหมคะเป็นเหมือนที่นั่งของทั่วไปนะคะ ก็คือคำว่าแคร่แสนงก็คือพระแคร่ข้างที่ของทางพิธีนี้ซึ่ง อาจจะมีการนำมาใช้ด้วย เอาเป็นว่าจบอินโทรการสังเขปพระราชพิธีจรดนางคันกัมพูเชียแบบคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนำไปสู่เนื้อหาอื่นๆคือเท่าที่ฉันทราบมีเรื่องที่กล่าวว่าในความเชื่อของกัมพูชาเนี่ยกล่าวว่าพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาแบบเขมรเนี่ย มันจะไปเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของรามเกียรติ์มหาภารตยุทธพิธีปฐมสมโพธิพิธีสุตตะตปิฎกหรือว่าพุทธประวัติเลยประมาณนั้นเลยนะคะแต่ทีนี้เมื่อโยงมาถึงจุดนี้ดิฉันก็ขอพูดนิดนึงว่ามันเกี่ยวกับข้องกับทางพุทธ ตรงที่ว่า ในที่เกี่ยวกับเดือนที่ดิฉันกล่าวมาเบื้องต้นตอนแรกๆนั้นนะดิฉันกล่าวว่ากัมพูชาเนี่ย ได้ใช้คำว่าแคอุสเพียซึ่งเป็นเดือน5ของเขาเนี่ย แต่พอถึงทางพิธีทางพราหมณ์ที่จะกล่าวถึงในพิธีพระราช หรือบุญจรดนางคันแรกนาขวัญของกัมพูชาเนี่ยเขากลับใช้คำว่าแค วิสาขะนะคะหรือแค หรือเดือนวิสาขะ ซึ่ง ในแคอุสเพียหรือเดือน5ของเขาเนี่ย มันจะมีระยะวันที่ก้ำกึ่งเข้าสู่เดือน 6 หรือ แคมิถุนาเนี่ยในวันใดวันหนึ่งตรงกับ วันเกิดของพระพุทธเจ้าคือ วันวิสาขบูชาที่เราเรียกกันนะคะ ทีนี้ คือนอกจากจะเป็นวันเกิด วันตรัสรู้และวันเสด็จปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองแต่ทีนี้พอถึงในพิธีจรดนางคันแรกนาของเขมรเนี่ยเขาก็จะเรียกเดือนนี้ว่าเป็น เดือน 5 หรือ ซึ่งมันก้ำกึ่งเป็นเดือน 6 ในตามความเชื่อของชาวพุทธว่าเป็นเดือนเกิดตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีการนับสุริยคติของกัมพูชาในแบบที่ แตกต่างจากของไทยก็คือว่าเขาจะมี เดือนที่กล่าวถึงโดยตรง ของทาง กัมพูชาเลย ว่าเป็นแคที่เป็นทางพุทธ
หรือพราหมณ์
ซึ่งจะมีตั้งแต่แคเมียคือเดือนกุมภาพันธ์ไปด้วยนะคะแล้วก็เดือนแคมีนาซึ่งแคเมียเนี่ยมันก็จะ คาบเกี่ยวกับเดือนมีนาคมไปด้วยเช่นเดียวกับแค พิสาขาเนี่ยก็จะคาบเกี่ยวกับเดือน 6 ซึ่งก็จะมีชื่อที่ เป็นชื่อเฉพาะของพุทธและพราหมณ์เช่นคำว่าพิสาขา อันเฉพาะออกไปเช่นกันเอาไว้วันหลังเกี่ยวกับชื่อเฉพาะของแบบพุทธหรือพราหมณ์ใน 12 เดือนแบบกัมพูเชียนี้ไว้แอจะนำมาเล่าสู่ในภายหลังหากมีความรู้เพิ่มเติม แต่ก็เชื่อว่าต้องเกี่ยวกับพระราชพิธี 12 เดือนซึ่งมีอยู่ในสยามหรือ ไทยในอดีตโบราณเช่นกัน
น่าแปลกที่กัมพูชาเรียกพิธีกรรมนี้อีกอย่างหนึ่งว่า ทเวียทศเมียส
แล้วของไทยเรามันร่วงหล่นไปตรงไหนเอาไว้เราค่อยกลับไปค้นคว้ากัน ตอนนี้เราขอกลับไปสู่ปัจจุบันในความพยายามรื้อฟื้นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญแบบกัมพูชาก่อนซึ่งก็เห็นได้ว่ามีหลายอย่างที่แตกต่างไปจากพระราชพิธีในแบบของไทย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายกับพิธีที่ได้รื้อฟื้นในทศวรรษที่ 90 หรือ 1990 หรือในปีที่ได้มีการสถาปนาสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาอีกครั้งกล่าวคือหลังปีค.ศ. 1993 ไปแล้วก็ประมาณราวปี 1994 เป็นต้นมาซึ่งได้มีการริเริ่มให้มีพิธีจรดพระนางคันแรกนาเป็นปีแรกๆของกัมพูชา และก็ได้ปรับปรุงเรื่อยมา ที่เห็นได้ชัดคือการนำพระราชพิธีนี้ออกไปทำในประรำพิธีอันใหญ่โตตามแขตหรือต่างจังหวัดเช่นจังหวัดกำปงสปือซึ่งไม่ไกลจากกรุงพนมเปญมากนักแต่ก็จะเห็นได้ว่ามีความโอ่โถงของพื้นที่ ซึ่งมีการดัดแปลงเช่นสนามกีฬาประจำจังหวัดให้มีลักษณะของการสร้างอาสมอันใกล้เคียงกับ ปรำพิธีเก่าแก่ที่เคยสร้างมาแต่ยุคสมัย อินโดจีนและไม่ได้ปรับปรุงอะไรมาก ลักษณะของการตกแต่งปรำพิธีภายในซึ่งจะเจาะลวดลายกระบัดต่างๆให้เข้าสู่ลักษณะแบบปรำพิธีหรืออาสมมณฑล โรงศาลหรือศาลาเทวดา ตลอดจนร่มฉัตรหรือ ธงนำขบวนต่างๆเหล่านั้นก็ได้มีการ ลิขิตหรือมีการเขียนจำหลักหรือ กระบัดตามแบบกัมพูชาตามที่ดิฉันได้กล่าวมาเบื้องต้นนะคะสำหรับการสลักลวดลายต่างๆเหล่านั้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงวิจิตรศิลปะหรือกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาเนี่ย ได้ ให้ความสำคัญรวบรวมเอา บรรดาผู้มีความสามารถทางการฉลุลายศิลปะหรือว่าช่าง10หมู่5หมู่ตามแบบเขมรเนี่ยมารวบรวมไว้แล้วก็พยายามที่จะ ทำไปสู่ขั้นตอนประเพณีแบบจารีตโบราณอย่างเท่าที่ตนจะทำได้และเมื่อได้เห็นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาที่จังหวัดกัมปงสปือของกัมพูชาในปีนี้ ก็ทำให้เห็นถึงความพยายามของในแต่ละเขตหรือจังหวัดของกัมพูชา ที่จะสร้างหรือว่าทำพระราชพิธีให้สมกับพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะ คณะขบวนการเสด็จพระราชดำเนินหรือที่เขมรเรียกว่าพิธีดงแห่ ที่จะ แห่ห้อม ล้อมรอบไปด้วย เหล่ามุขมนตรีฝ่ายต่างๆทั้งในส่วนของรัฐบาลซึ่งเป็นผู้นำระดับสูง และมีมุขมนตรีในฝ่ายสำนักพระราชวังตามเสด็จล้อมพระองค์ขณะเสด็จพระราชดำเนินจากข้ามสแรข้ามเขตสแรทั้งหมดเนี่ย เข้าสู่ โรงประรำพิธีหรือที่เรียกว่าอาสมโรงเทวดาหรือมณฑลตามภาษาเขมรนั้น และเมื่อเข้าสู่โรงประรำแล้ว พระมหากษัตริย์ก็จะไปแสดงความเคารพ คณะพระเถรานุเถระเหล่าทูตานุทูตและ ข้าราชบริพารทั้งหมดรวมทั้งมุขมนตรีทั้งในระดับรัฐบาลและระดับจังหวัดจากนั้นพระสงฆ์เถรานุเถระก็จะเริ่มพิธีสวดมนต์พรมน้ำมนต์อวยชัยในทางพุทธก่อนที่พิธีทางพราหมณ์จะเริ่มตามมา ซึ่งก็จะเป็นขบวนแห่ของฝ่ายต่างๆรวมทั้งเสด็จเมียและแม่หัวเข้ามาถวายทำความเคารพต่อองค์กษัตริย์เหนือหัวและพิธีของฝ่ายพราหมณ์กลางสแรนา กระทั่งเสร็จสิ้นในพิธีกรรมของทุกฝ่ายแล้ว พระมหากษัตริย์ก็จะเสด็จออกจากโรงเทวดาหรือประรำพิธีเป็นอันว่า เสร็จสิ้นพิธีกรรมทั้งหมดของบุญจรดพระนางคันแรกนาขวัญแบบกัมพูเชีย พบอภิญญา108 ณช่องแห่งนี้ด้วยเรื่องราวใหม่ๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป โปรดกดกระดิ่ง กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดี สวัสดี จำเรียบเลีย